ม สวัสดี FC ทุกคู่ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ เป็นไงบ้าง งวดที่ผ่านมา คือวันจันทร์ที่ผ่านมาพี่น้อง แนวทางต่างประเทศครับ ลาวขุนไกรครับผม วิ่ง 2 เด่นไปที่ 2 ครับ จับคู่กับห้าหกคู่เลยพี่น้อง แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็มี 28 ครับ เข้าตรงๆ 28 เนาะ ฟังอีกครั้งเนาะ 28 ครับผม ใครที่ติดตามทางช่อง ก็คือจะเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเข้าเลขหกคู่พี่น้อง เพิ่นจับให้ 28 ก็เข้าเต็มๆ เนาะ เริ่มเดินดีแล้วพี่น้องเนาะ สำหรับเซียนขุนไกรหรือว่าเซียนขาดปัด เข้าไปดูได้เลยครับผมเนาะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ ไล่ทั้งเพจให้เบิ่งพร้อม เกี่ยวเข้าทางช่องกะแอดมินเจี๊ยบเพิ่นกะลงให้พี่น้อง 28 เนาะ กะมีให้เห็นพี่น้อง บ่ได้แม่นหลังออกดอกเนาะ ให้ก่อน เข้าไปดูได้ ไปดูย้อนหลังก็ได้ครับผม เพราะว่าแอดมินบ่ได้เอากระดาษมา ก็สิเว้านี่เนาะ ถ้าเอากระดาษมาสิยกให้เบิ่งเลยพี่น้องตอนนี้ <laughs> บ่ได้ว่าสิได้เฮ็ดให้เพิ่นเนาะ เพิ่นให้มาตั้งแต่คืนหลังเลขออกแล้วพี่น้องเนาะ หลังจาก 28 ออกเพิ่นโทรมาเลย ถืกหลายบ่ ว่าซั่นเด้ เพิ่นดีใจ เพิ่นถืก ถืกหลายมื้อติดแล้ว 15 อีหยังจั่งซี้ เพิ่นก็ถืกพี่น้อง 28 บางวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเพิ่นก็ถืก เพิ่นโทรมา ก็เลยว่าเฮ็ดให้ด่วนตอนนี้ครับ เนาะ ก็เลยเฮ็ดมาตั้งแต่พุ้นละ แต่คืนวันจันทร์พุ้นละพี่น้อง ว่าวันอังคารว่าสิเฮ็ดให้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ด บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ เลยมื้อนี้ก็วันพุธ ก็ถือว่าไลฟ์สดไปพร้อม คลิปบ่รู้ว่าจะทันบ่ทันได้อพี่น้องเด้อ เข้าไปกดติดตามได้ครับ ถ้าติดตามแท้จริงก็จะเห็นครับผม กดกระดิ่งเนาะ กดซับสไครบ์ กดติดตามไว้ครับผม เพราะว่าลงคลิปไหนจะเห็นคลิปนั้นเนาะ คันผู้ใดบ่กดติดตาม จะเห็นหลังออกส่วนมาก เพราะว่าคอมเมนต์เข้ามาว่าแม่นหลังออก <laughs> เนาะ รัฐบาลไทยเพิ่นก็เข้าพี่น้อง 386 เนาะ งวดนี้ก็ได้มาแล้ว รัฐบาลไทยก็ได้พี่น้อง พากันเห็นไปเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใด มีเพิ่มเติมบ่ เพราะเพิ่นยากเข้าอยู่พี่น้องตอนนี้ ตามที่จริงหมายกำหนดการว่าจะไปหาเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวให้แอดมิน เพิ่นไปสีข้าว เอาข้าวขึ้นเล้า อีกเจ้าหนึ่งอยู่ ว่าซั่นก็สิไปถ่ายทอดอยู่ทุ่งนาพุ้นล่ะให้เบิ่งเนาะ ก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยถือโอกาสว่าตั้งกล้องแล้วก็เลยเว้าให้เลย ใครที่รอคนถามมาหลายอยู่ FC ที่เพิ่น อ๋อ ไม่ใช่ครับ วันจันทร์ไม่ใช่ตัวนั้นนะ วันจันทร์เพิ่นจะให้วิ่ง 2 พี่น้อง 26 แล้วสันเนาะ 28 ติด 2 หมดแล้วพี่น้อง วันจันทร์นะ ไม่ แอดมินไม่ได้เอากระดาษมา ถ้ากระดาษมาจะโชว์ให้ดูอยู่ มีอยู่ 28 ตามที่ปกกันเลยพี่น้อง เพราะว่าแอดมินเจี๊ยบเป็นคนทำเนาะ แต่ว่าไลฟ์สด ไลฟ์เพจนะ ไลฟ์ เอาไม่เป็นไรครับผม ใครไม่เห็นงวดนี้ว่ากันใหม่ เย็นนี้ว่ากันใหม่ ลาวขุนไกร ลาวขาดปัดครับผม ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่าน เอาไปตรงใจว่าพี่น้อง เมื่อนั้นเอาไปเกี่ยวข้าวอยู่ไหน เพิ่นก็ให้มาจั่งซั่นแหละ ตางวดนี้ ถ้าใครอยากวิ่ง ก็จดไว้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นไงสัญญาณชัดเจนไหม ลาวขุนไกรครับผม เย็นวันที่ 20 นี่แหละ เย็นมื้อแลงนี่แหละพี่น้อง เพื่อมีโชคมีหมาน อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กลับ เพิ่นบ่ให้กลับดอก แต่ว่าแอดมินจะให้กลับเนี่ย 6 กับ 9 นี่แหละสำคัญอยู่ บางงวดเพิ่นให้ 26 ออก 29 จังซี่เนาะ ก็บ่แน่บ่นอน แต่ว่าไม่ระบุบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ระบุบนล่าง เพื่อเป็นแนวทางครับ กำลังสิเว้าอยู่นี่พี่น้อง ไอ้ที่อยู่ในไลฟ์สดขอบคุณมากครับผมเนาะ ก็ถ้าใครอยากวิ่ง วิ่ง 8 ได้อพี่น้องเด้อ วิ่ง 8 กับ 4 เพิ่นว่ามื้อแลงไงเนาะ วิ่ง 8 กับ 4 ครับ เบิ่งปลาบอดไปพร้อมพี่น้องพุ่น วิ่ง 8 กับ 4 เนาะ คนป่าอยู่ไกลคน วิ่ง 8 กับ 4 ครับผม แต่ว่าตอนเย็นนี้จะมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ ลาวขุนไกรเด้อพี่น้องเด้อ เย็นวันพุธนี้แหละ วิ่ง 8 กับ 4 พิมพ์คอมเมนต์ไปด้วย อาจจะได้เห็นกันทุกคน แอดมินจะบอกก่อน เพราะว่าโชว์ตัวเลขหลายบ่ได้พี่น้อง โชว์ตัวเลขเยอะไม่ได้เนาะ สวัสดีครับ เพิ่นจับคู่ให้พี่น้อง ฟังไปพร้อมๆ กัน 68 ครับ คู่แรก คู่ต่อมา 98 อีกคู่หนึ่ง 40 ครับ แล้วก็ 70 ครับ ถ้าติด 8 ก็คือ 68 98 พี่น้อง เพิ่นกลับให้พร้อมนี่นี่เนาะ เป็นตามสูตรครับ ถ้าติด 0 ก็คือ 40 70 มักนำเพิ่นบ่พี่น้อง แล้วอีกชุดหนึ่งก็คือ 73 กับ 19 ครับ หกคู่พอดีพี่น้อง ใช่ครับ 68 98 40 70 แล้วก็ 73 19 ครับ แต่ว่ามีเพิ่มเติมอีกชุดหนึ่ง ถ้าเบิ้ลถ้าเป่าพี่น้องก็คือ 33 เด้อ เพิ่นให้มาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากต้อน เพราะว่าเพิ่นว่ามันอาจจะมาได้ เพราะว่าบ่มาโดนแล้วเพิ่นว่าเนาะ ถ้าตัวกันก็ 33 ใช่ครับผม ขอบคุณมากครับ พิมพ์เข้ามาพี่น้องเนาะ จะได้เห็นกันนี่ละ แต่ว่าเพิ่นว่าถ้าอยากจัด อยากเน้นสักหน่อย เพิ่นก็ให้มาสามคู่อยู่พี่น้องเนาะ ให้เน้นไปที่ 68 98 ก็ถือว่าตัวเดียวกัน กลับไว้พี่น้อง ถ้า 0 ก็คือ 40 เด้อพี่น้องเด้อ สามตัว สามชุด แต่ว่าอยากรูดก็รูดได้ ก็หกคู่ละพี่น้อง บ่หลายดอก <laughs> เนาะ เอาให้เป็นแนวทางครับผม มักกะจัด ขัดกะผ่าน เนาะ เดี๋ยวรอแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่ง รอแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ฝากต้อนเอฟซีสุขุสุขคนนั่นแหละเนาะ ให้เป็นแนวทางครับ คันว่ามันหลายกะ เฮากะเลือกเอาตัวที่มักพี่น้อง ตัวที่ชอบเนาะ เพราะว่าบางคนกะบ่ใช่ว่าจะเอาหมดซุโตเนาะ นี่แหละพี่น้อง บ่รู้ว่าจะแคปได้บ่ เอา ลาวขุนไกรผม เย็นนี้ครับผม เนาะ แคปหน้าจอครับผม มีตัวที่เพิ่นเก่งๆ ไว้อยู่นี่สามชุดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวกลับซะ 86 กับ 68 98 นี่เนาะ ตัวกัน 33 ถือว่าสูตรเริ่มเข้ามาเดินดีแล้วพี่น้อง ลาวขุนไก่ครับผม เย็นวันนี้ครับ ด่วนจวด ก็ตามนั้นแหละพี่น้อง ถ้าไม่ชัดก็รอดูในคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ในคลิปสั้นครับ ยังอยู่ระบาดนี่ เนาะ ตามมันครับผม เฮงเฮงปังปังทุกท่านครับ